สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญชนกโอลาลีค่ะ รหัสนิสิต 63105011025 สาขาอุตสาหกรรมศึกษาค่ะ ค่ะวันนี้ฉันจะมาทำสื่อการสอนที่ชื่อว่า Continent Matching นะคะ หรือว่าการจับคู่ทวีปนั่นเองค่ะ ค่ะก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก็มีฟิวเจอร์บอร์ดขนาด A3 นะคะ กระดาษสีค่ะ อันนี้เป็นกระดาษสีดำเอาไว้คลุมเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ อันนี้เป็นกระดาษสีมีทั้งหมด 6 สีค่ะที่ฉันเตรียมมาแล้วก็จะมีกรรไกรปากกาเขียนชื่อ แล้วก็มีฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นเล็ก แล้วก็เทปติดนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการคลุมฟิวเจอร์บอร์ดด้วยกระดาษสีค่ะ กระดาษสีที่ใช้นะคะก็คือกระดาษสีดำค่ะ มาดูกันต่อที่ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ก็คือการวาดภาพทวีปทั้งหมดของเรานั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 7 ทวีปด้วยกันนะคะ ก็คือทวีปเอเชีย เซาท์อเมริกา ออสเตรเลีย นอร์ทอเมริกา แอฟริกา ยุโรป และแอนตาร์กติกาค่ะ มาต่อกันที่ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการตัดรูปที่เราวาดไว้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นการตัดฟิวเจอร์บอร์ดเป็นรูปทวีปทั้ง 7 ทวีปเหมือนเดิมค่ะ โดยเราจะนำกระดาษสีที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ มาติดกาวทับฟิวเจอร์บอร์ดที่ตัดเสร็จค่ะ ต่อไปจะเป็นการเขียนชื่อทวีปแต่ละทวีปค่ะ เพื่อนำมาติดที่ฟิวเจอร์บอร์ดที่เราเตรียมไว้นะคะ
นี่ก็จะเป็นฉบับสำเร็จของสื่อทำมือนะคะ เราก็จะสามารถเลือกรูปของทวีปเนี่ยค่ะ ไปแปะในช่องที่ถูกต้องนะคะ โดยจะให้นักเรียนเลือกเป็นภาพนะคะ แล้วก็จะไปแปะในช่องที่ถูกต้องค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ